You know the words you told me, love me till the day
I gotta convince myself I don't want it, even though I do.
สวัสดีค่ะ ไม่ซุงค่ะวันนี้ <laughs> วันนี้หอมคำกับหอมทิพย์นะคะ ก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรแล้วเกี่ยวกับ
เรื่องน้ำมันนะคะน้ำมันที่มาจากไทยแล้วก็มาจากจีนว่ามันจะแตกต่างกันยังไงนะคะ
เรื่องน้ำมัน นะคะค่ะ
ข้อข้องใจ
ก็
ไขข้อข้องใจ
ไขข้อข้องใจนะคะ ให้แบบว่าทำไม คนเชียงตุงเราเนาะนิยมชอบของกินของใช้แบบว่าใช้ของไทยนะคะ ว่ามันจะ แตกต่างกันยังไงเนาะมันก็เพราะว่าเราเลือกอะไร เราเลือกใช้แบบยังไงอะแบบว่าให้มัน จะเป็นนักไขมันแบบว่า
ให้มันดีต่อสุขภาพของเรา
ให้มันดีต่อสุขภาพของเรานะคะ ว่ามันจะเป็นอะไร
ใช่ค่ะ <chuckles>
อะไร
ว่า
มันจะเป็นขอ
ของไทย
งไทยหรือของจีนนะคะ
หรือของจีน
ก็ตามหอมกับน้องหอมทิพย์นะคะ ไปดูเลยนะคะ อันนี้มันเป็นร้านขายของเล็กๆนะคะ ก็ อยู่ในหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านตรงสีที่หมู่บ้านบ้านรักไม่มีนะคะ วันนี้ก็เลยมาที่หมู่บ้านตรงสีนะคะว่า ร้านนี้ก็เป็นร้านของน้าหอมคำน้าของหอมคำนะคะน้าสะใภ้นะคะค่ะ ตามหอมทิพย์แล้วก็หอมคำไปดูเลยค่ะ ในร้านว่ามีอะไรบ้างนะคะ ของไทยเยอะหรือว่าของจีนเยอะนะคะนี่เลยค่ะ อันนี้คืออะไรคะ ยาซ่า
อืม
ยาซ่านี้อันนี้ตั้งแต่ข้าวนมของกินไปเลยนะคะยาซ่านี้ก็จะเป็นของไทยนะคะ ดูดินี่เป็นของไทยนะคะ มี ยาซ่าเนาะเดี๋ยวเขียนภาษาไทยด้วยนะคะ มาข้างในค่ะ อันนี้ก็คือหอมอยากจะพูดที่สุดนะคะว่าเราใช้ของอะไรนะคะ ดูค่ะน้ำมัน อันนี้คือน้ำมันโถนะคะ น้ำมันโถ
กาถั่ว
น้ำมันกาโถเหรอ
ใช่กาถั่ว
น้ำมันโถนะคะ มาจากไทยนี่ค่ะ อันนี้มันจะเป็นแบบนี้สีมันจะใสๆก็จะดีต่อสุขภาพเยอะมากนะคะ ดูอันนี้ค่ะ มันก็จะแตกต่างกันแบบนี้นะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเพราะอะไรรู้ไม่รู้นะ <laughs> อันนี้มันจะเป็นของจีน
เออ
ดูดิคะ อันนี้จะเป็นของจีนนะคะ อันนี้เป็นของจีนมาจากจีน
ใช่
อันนี้ก็จะมาเป็นของไทยนะคะ แต่หอมอ่ะ ใช้ของที่มาจากไทยนะคะ เพราะว่าเราใช้ง่ายเนาะตอนนี้มันคือหน้าหนาวใช่ไหม มันคือหน้าหนาวก็มันก็จะเป็นแบบใสๆแบบนี้เราใช้ง่ายนะคะ
อืมมันจะไม่
มันจะมันตุงอะ
ยังไง เออมันจะไม่อะไร
มันไม่แข็งเหรอ
เออมันจะไม่แข็งหรือว่า
มันจะไม่แข็งหรือว่ามันจะไม่อะไร
มันจะไม่ เออ
แบบว่าเราเทลงไปก็เทง่ายไงคะ
ไม่
อันนี้มันจะเป็นเทง่ายเนี่ย
เออ พอมันเป็นน้ำแล้วมันก็จะเทง่ายแต่ว่าอันนี้
อันนี้มันแข็ง
มันจะไปเกาะตัวกันแบบนี้มันเกาะตัวกันแบบ
มันเกาะ ใช่ค่ะ
อะไรพูดไม่เป็นเนาะ
คุณเป็นมันจะเป็นแบบนี้นะคะก็เรา
ใช่ค่ะ
หอมก็เลยเลิกใช้แบบอันนี้นะคะมันก็ดีต่อสุขภาพนะคะเพราะว่าน้ำมันมาจากไทยนี้นะคะของกินส่วนมากนะคะที่เชียงตุงแล้วแต่หมู่บ้านบ้านนอกหรือในเวียงนะคะก็ใช้แบบของไทยหมดนะคะของกินนะคะ
ใช่
อันนี้คือน้ำมันนะคะ นี่ค่ะ
แล้วก็มีอย่างอื่นหลากหลายมาก
นี่ค่ะ โออิชิหรือว่าชาเขียวหรือชาอะไรนี่เป็นชาอย่างไร
อืมชาโออิชิแหละ
โออิชิเนาะอันนี้เป็น IV เหรอ
อ่า
อันนี้ก็มาจากไทยนะคะอันนี้ก็มาจากไทยขายแบบของไทยหมดเลยนะคะไม่จำเป็นต้องไปถึงโลตัสเนาะไปถึงโลตัสไปถึงแม่สายนะคะที่เชียงตุงก็มีกินแบบของไทยนะคะของไทย
ไอวี่ ใช่ เมืองไทย ของไทยคือเยอะมากนะคะส่วนมากเขาจะกินแค่ของไทย
ของไทยคือเยอะมากนะคะ ค่ะ
ของใช้อะไรก็เป็นของไทยหมดนะคะที่มาจากไทย
ของไทยหมด ค่ะค่ะ
ของพม่าก็มีเนาะแต่ว่า เออ quality มันไม่ค่อยดีเขาเรียกว่าอะไร
คอลลาดินี่จะบอกว่า เอ
คุณภาพไม่ค่อยดีใช่
อคุณภา พนะคะ ก็มันก็ยังไงคะแบบว่าให้ เออ จือว่าก้นแบบว่าก้นแบบว่า กระเป๋าไม่หนักก็ซื้อแบบ
อ๋อ
ของแบบว่าที่พอกินพอใช้ไปแบบนะแบบว่ามี
พอกินได้อะไร
พอกินได้นะคะก็เราต้องอยู่รอดไปวันๆอ่ะเนาะ
อืมใช่
ก็จะมีอีกนะคะมีอีกนะคะของใช้ส่วนตัวตั้งแต่ สบู่อาบน้ำนะคะไม่ใช่ของกินอย่างเดียวนะคะสบู่อาบน้ำ
เออ ตั้งแต่หัวจรดเท้า
โหจนเท้ามีหมดนะคะอันนี้ก็คือไวสลินนะคะไวสลินอันนี้ก็มาจากไทยนะคะอันนี้ก็มาจากไทยนะคะปิ๊กก็เหมือนอยู่
มีหมด
น้องหวาน อันนี้ค่ะอันนี้ก็ของใช้นี่เป็น อันนี้ก็มาจากไทยนะคะ
ของที่มาจากไทย ใช่คือทุกอย่างคือมาจากไทย
นี่ก็ มาจากไทยส่วนมากค่ะ
ส่วนมากคือ 80%คือมาจากไทยนะคะ จะชอบใช้ของไทย
นี่ค่ะอันนี้เป็นมาจือไวสลินเนาะไวสลินทาผิวอันนี้จะเป็นกันแดด
อืม
UV กันแดดนะคะแล้วเป็น Healthy White เนาะ Healthy White อันนี้ก็เป็นล้างหน้าอันนี้คือล้างหน้ากันเยอะลายล้างหน้าก็มีนะคะมีหมดนะคะนี่ของผู้หญิงของผู้ชายมีหมดแล้วก็เป็นอันนี้ก็เป็น
ใช่ ยาสระผมมีแป้ง
อันนี้ก็มีเนาะอันนี้ก็พรอันนี้ก็มีนะคะพรนี่เป็นวันจือหมุนเนี่ยหมุนก็หมุนกันนะแป้งก็มีนะคะ
พอนนั่นแหละ แป้ง
ดูดิคะมีหมดนะคะจอห์นสันเบบี้ ของเด็กของผู้ใหญ่มีหมดนะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็คือ ยังไง
ของไทย Protect
ของไทยโปรเทคนะคะใบนี่เป็นห้องคือไบโอเนาะ
ไฟออ
มีหมดนะคะนี่
ไฟโอลี
น้องมาส่องดูนี่อันนี้เป็นของไทยหมดเลย
ใช่
อันนี้คือแบบ ร้านบ้านนอกของเรานะคะมีแบบของไทยหมดเลยปีไนก็มีแล้ว มีหมดนะคะแล้วอะไรอีกอะแบบว่า แปรงฟันเหรอ ยาแปรงฟันก็มี
ไม้แปรงฟัน ไม้แปรงฟันยาสีฟัน
มันแปรงฟันก็มีอันย้อมผม
<laughs> ใช่
ก็มาจากไทยหมดดูดิคะ อันนี้ก็มีนะคะ มีหมดนะคะยาสีฟัน
ยาสีฟัน
กินอะไรเนาะ
เมื่อมาไต่ตะกูเนี่ยตื่นสองความเศร้าเสียน่ะว่ากันไหมว่า
อันนี้ก็มีเนาะ อันนี้เป็นว่าจื้อ
ที่เนี่ย
นมข้นจืด
มันได้กันว่า
นมข้นจืดก็มีนมข้นจืดก็มี
นมข้นหวาน
คำเหอะ
อายิโนโมโตะ
มีชุ่มเหยาขึ้นเนี่ย
อายิโนโมโตะอายิโนโมโตะผงชูรสก็มาจากไทยทั้งนั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
อันตื่นเขาบอกเป็น
จะมาจากไทยจะมาจากไทยนะคะอันนี้ก็แบบว่ามาจากจีนก็มีนะคะเอามาจากที่ในรัฐฉานของเมียนมาก็มีนะคะของเมียนมานี้มันก็จะเป็นแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นของไทยนะคะ
เขาจะมองมีเยอะมาก
เป็นแบบนี้
ถ้าแบบราคามันก็แบบของพม่าจะถูกกว่าเนาะ
เขาจะยอมสาวกงสัง
ใช่ค่ะของ
หลายปีอ่ะถามได้
เมียนมาก็จะถูกกว่าของไทยนิดนึงนะคะเพราะว่าเม็ดมันอะเนาะมันใจว่าบันว่าจื้อ
หลายปีอ่ะ เจ้ามัน แต่กันไหนก็หลายปีอ่ะอยู่มาเป็นหลายปีอ่ะ
เม็ด
อืม
60 ปีอ่ะ
เหรอ
ใช่มันจะเป็นเม็ดเป็นเม็ด
อันนี้จะไหมอันนี้มันก็จะเป็นถุง
เป็นผงอะไรแต่มันไม่ผงอืม
ใช่ค่ะ มันก็แตกต่างกันแบบนี้นะคะ
นี่สิคนนู้นเลย
มีหมด
มาม่าไวๆ
มีร่มขายด้วย
มีร่มขายด้วย
คนใหญ่
ใช่
ทั้งหมดนะคะ
ยังไง
มาม่าก็มีนะคะ
กาแฟแบบว่าของกินมี
ดูหัวเฉียน
ใช่
หมดค่ะ
หาหูเองได้
ร้านมันก็จะไม่ค่อยใหญ่มากนะคะแต่ว่ามีทุกอย่าง
อันได้คนว่า
สุดยอด
เป็นพี่น้องต่างหมู่บ้านนะคะมาซื้อของนะคะซื้อของใช้ของกินนะคะ นี่ค่ะ
ของพี่น้องอาคาลาหู
มาหมดเนาะซื้อหมดขายดีไหมคะนะ
พี่น้อง ขายดีมากจ้า
ขายดีมาก
พี่น้องอาคาแล้วก็ลาหูมาช่วยขาย
มา
มาช่วยซื้อไม่ใช่มาช่วยขาย
ช่วยซื้อ ช่วยซื้อขายดีมากค้าขายดี
ใหม่ แม่ค้าใหม่มาช่วย
แม่ค้าใหม่ก็มาช่วยขายนะคะ
ไม่รู้ราคานะคะ ไม่รู้ราคาขายไปเถอะ
นี่ค่ะของใช้ส่วนตัวนะคะ
เออ
ไอ้บันวาเจือมันมีโปโกของเหล็กเหรอ
อ๋อ
แพนเพิร์นของเหล็กก็มีขายนะคะมาจากไทยล้วนๆนะคะเนี่ย
เฮ้ยยะ อันนี้หวยยะ
ขายดีมากนะคะนะแบบว่าของไทยกับของจีนอ่ะอันไหนขายดีกว่า
หวยยะ ของไทยค่ะ
ของไทยขายดีกว่าอันนี้เป็นคนขายนะ
ของไทยขายดีมีคนชอบแต่ของไทย
มีคนชอบแต่ของไทย
ของจีนไม่ มีใครชอบ
80%นี้จะเป็นของไทยหมดใช่ไหมเอามาขาย
ใช่ใช่
ก็ไปซื้อต่อจากในเวงมานะคะในเวงก็มาขายที่หมู่บ้านนะคะ
你好嘛，别，也不也可以。
กินเยอะ
来东西哈，我不该也比我也买。
แต่ว่าเป็นของไทยแต่ไม่ได้ซื้อแบบว่าบัตรไทยนะคะ จะใช้ก็แบงค์ไทยไม่ใช่แบงค์ไทยนะคะ
แบงค์ไทย ไทยเก่า น้ำใจชีเก่า ไทยเก่าหายไปหายอังกฤษ หาย
你那
นี่ก็จะคือร้านเล็กๆนะคะร้านในหมู่บ้านนะคะในของหมู่บ้านตรงสี่นะคะ
ไหนอีกยังเหรอ ไหน
อ่ะ นั่งดู โอเคอ่ะ โอเคอันสี
โอ้ยมั่วแน่กาแม่
น้าเขาขายทุกวันก็แบบว่าไงคะพูดคุยกับพี่น้องแบบ
ใช่
ก็เลยรู้นะ
คือรู้หลายภาษามาก
รู้หลายภาษา
แต่
คนขาย
คนตัวจีนเป็นคนมวลนะคะ
อ๋อตัวจริงเป็นชาวมอญชาวมอญนะคะน้าสะใภ้มาอยู่ที่หมู่บ้านตรงสีนี้ประมาณ
ชาวมวล เป็นชาวมวล ชาวมอญ ภาษา10 ปี
กี่ปีแล้วกี่ปีแล้วนะ10 ปีแล้ว10
10ปี 10 ปี
ปีแล้วนะคะก็ไปเจอน้าสามนะคะน้าของหอมคำนะคะเจอที่กรุงเทพเหรอไปทำงาน
ไปทำงานกรุงเทพ
ไปทำงานกรุงเทพด้วยกันก็ไปเจอกันนะคะพอ
ไปปิ้งกิ้งกัน
ก็มาแต่งงานกันที่หมู่บ้านตรงสีแล้วก็ตอนนี้มีลูก2 คนแล้ว ก็ไม่ไปทำงานที่
เมืองไทยแล้ว
เมืองไทยแล้วอยู่บ้านขายของนะคะก็
อยู่บ้านเนี่ย
ขายของตอนนี้ก็ขายของ
ขายของก็ได้นิดๆหน่อยๆ
นิดๆหน่อย
ทำงานเมืองไทยก็ได้เยอะได้เก็บ
ๆอ๋อ
ที่นี่ไม่ค่อยได้เก็บ
อ๋อไทยอ๋อกินหมด
กินหมด <laughs> กินหมด <laughs> ได้ก็กินเนาะใช้หมดเนาะอยู่เมืองไทยได้เก็บเป็นก้อนแล้วก็มาทำบ้าน
ใช้หมด ใช่ ว่ายังไม่มีลูกไงตอนนั้น ตอนนี้คือแบบ
ตอนนี้กินเยอะไงลูกก็มีสองคนนะไงกินเยอะ
เป็นเสาหลักของบ้าน ใช่
นอนแหงนอน
ฮะ
เหียงเหียง
ทำ
อ๋อสาธุ
เนื้ อซาบเห็ดใส่น้องพริก
ทำไส้โอนะคะใช่ไหมใช่โอที่
ใส่โอด เอ็ด
จะเป็นตัวจีนนะคะ ซื้อมาเห็ดไหลจ้อยใน
ห้าจ้อย
หาจ้อย
ก็ประมาณ
หลายกิโล
9 กิโล
9 กิโลเหรออ๋อแล้วน้าทำเป็นไหมอะน้าไม่ใช่คนที่เนี่ยเอ้ย
ทำเป็น
น้าจะไปทำเป็นไหม
ทำเป็นค่ะ
ไอ้ทำเป็นมาอยู่10 ปีแล้วทำเป็นทุกอย่างนะคะข้าวหนมแบบข้าวมะขามก็ทำเป็นนะคะไส้อั่วก็ทำเป็นนะคะน้าสะใภ้ก็จะคือ
ทำเป็นทุกอย่าง ทำเป็นหมด
ไส้อั่วเหรอ <laughs> น้าสะใภ้จะเป็นคนมอญนะคะชาวมอญ อันนี้ก็คือน้าของ น้าชายน้องของแม่นะคะน้องของแม่หอมคำนะคะ เนื้อหมูแบบนี้ค่ะก็จะเป็นเนื้อหมูแบบนี้นะ หมุกมันฝากอ่ะเนาะ
อืมครับ
น้ำมันกับเนื้อหมวกมันมาจื้ออ่ะ
น้ำมันหมูกับ
น้ำมันหมูกับเนื้อเนาะแล้วก็เอารวมกัน
เนื้อ
แล้วก็สับแบบนี้นะคะ
ก็รวมกันแล้วก็ใส่
สับหมูให้มันจื้อ
ในไส้มัน
ให้มันย่อย
ให้มันย่อยๆแล้วอยู่เมืองไทยมันก็พูดคุยหน่อยนะ
เช็ค เช็คเช็คเป็นชาเช็ค เอาพวกชิมไง
ขายคนขายต้องใช้ภาษากี่ภาษาเนี่ย
ภาษา ภาษาพม่า
เออ
ภาษาไทยใหญ่
เออ
ภาษาจีน
ภาษาจีนก็พูดด้วย
ภาษาอาคาภาษาลาว
ภาษา
โอ้ยรู้เยอะมาก
ใช่ใช่เยอะ
เยอะมาก เพราะว่าเราต้องสื่อสารกับพี่น้องที่มาซื้อเนาะมาซื้อของนะคะ
ใช่ใช่ ภาษาจีนก็ได้นิดๆหน่อยๆได้ก็ไม่ได้เยอะหรอกได้แค่นิดๆหน่อยๆตอนนี้
นิดๆหน่อยๆอ๋อ ค่ะ
อ๋อพอซื้อพอขายได้
เรียนกันเรียนกันลูกชายเรียนภาษาจีนกับลูกชายไง
ใช่เหรอ
อ๋อ
ลูกชาย
ลูกชาย
เรียนภาษาจีนไง
เรียนภาษาจีนอ๋อหลานชายไปเรียนภาษาจีนขึ้นป.1แล้วอืม
แล้ว ขึ้นบอลหนึ่งแล้ว <laughs> อีก2 เดือนขึ้นนะตอนนี้เรียนในโทรศัพท์นะตอนนี้
อ๋อ
อ๋อเรียนในออนไลน์
ออนไลน์ไง ใช่ตอนนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนนะสบายมันโควิดไงโควิดเขาไม่ได้ไปไหนแล้วตอน
อืม
ไม่ได้
นี้เรียนในโทรศัพท์
เรียนในโทรศัพท์
เรียนในโทรศัพท์อืม
<laughs> สบายแต่ภาษาพม่ายังไม่ได้เรียน ภาษาพม่ายัง
อืม
ยังไม่รู้เลยภาษาจีนเนี่ย
ไม่เปิด ภาษาอังกฤษก็เรียนตอนนี้โอ้ที่เชียงตุงเนี่ยลูกเด็กๆเนี่ยภาษาพม่าภาษาไทยภาษาจีนภาษาอังกฤษเรียนได้นะโอ้
ฟังไม่ออก อ๋อ อ๋อเรียนได้
อืม
เก่งนะล้วน
เรียนจากออนไลน์
คนไทยใหญ่นี่เก่งจริงๆนะ
อ๋อ
ภาษาได้หมดเลยโอ้สุดยอด
อะไร สุดยอด
สุดยอด
ใครสู้ไม่ได้คนไทยใหญ่เก่งก็เก่งทั้งสวย
อืม อะไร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 ทั้งสวย
แล้วก็นิสัยก็ดี
เอ
นิสัยก็ดี
อ
คนไทยใหญ่มีน้ำใจแล้วก็
เออ ไม่ ติด
เออ
ติดติดน้าชายมาถึงมาอยู่ที่บ้านตรงสีนี้ไม่กลับไปบ้านเลยนะ
ใช่ มาอยู่ที่นี่10 ปีอ่ะไม่เคยเห็นคนทะเลาะกันนะไม่เคย
<laughs> อะไร
ได้ยินคนทะเลาะกันกลางคืน7 โมง
7 โมง
นอนมาแล้วเงียบ
นอนมดเงียบมดเพราะว่าไม่มีไฟ
กลางแต่เช้า5 ตี 5ก็ซื้อกับข้าวแล้วก็ยินแล้วไม่มีใครทะเลาะกันสัก ไม่เคยได้ยินเลย
อ๋อ
สบายสบายสนุกไม่เหมือน
เออ
สนุก
อยู่ที่พม่า <laughs> อยู่ที่
มีความสุขนะคะ
อะไรมีความสุข
พม่าได้ยินเสียงโถงตรงดังนะ <laughs> ตกใจไม่ชอบ
อ๋อเราจะ
อ๋อบอกว่าที่นี่มัน
อยู่
เงียบสงบดี
จะ
ไม่
เงียบสงเงียบสงบด
แล้วก็มีความเกรีงใจกัน
มีความอืม
คนไทยใหญ่อ่ะ
ไม่มีคนโวยวายนะคะ
คนที่คนซื่อๆอะยั่วๆว่าเจีย
อืม
อืม คนซื่อๆแหละ
เขา เขายั่วๆไง
<laughs>
เขาซื่อๆกันนะคะคนไทยใหญ่คนไทยใหญ่
เขาไม่ค่อยโมโหอ่ะเขาไม่ค่อยขี้โมโห
อ๋อ
เออ
ไงมันอากาศมันเย็นเมือง
เข้าใจกันไง
อืม
ใต้มันอากาศมันเย็นคนร้อนไม่ใจไม่ร้อนเหมือนคนที่พม่า
อ๋
อ่า
อากาศมันก็เย็นแล้วก็ใจเขาก็เย็น
อ ใจก็
เออใจเย็นอืม
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เขาใจเขาไม่ร้อนไงอยู่ก็สบาย
ค่ะค่ะค่ะ
มีความสุข
มีเรื่อง
มีความสุข
มีเรื่องอะไรก็ไม่เคยมี
เออ
อืมค่ะ
เรื่องก็ไม่เคยมีสบาย
ค่ะวันนี้ก็ สำหรับคลิปวันนี้ก็ยังไงอะ
ก็มาไขข้อข้องใจให้แล้วนะคะว่าของที่มาจากไทยแล้วก็มาจากจีนอันไหนขายดีกว่ากันนะคะแล้ว อันไหนที่ถูกกว่ากันหรือว่าแพงกว่ากันแล้วก็ไขข้อข้องใจให้แล้วนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าของไทยนี้มันจะขายดีกว่าของจีนนะคะทั้งๆที่อยู่ติดกับจีนอยู่เนาะเชียงตุงก็อยู่ติดกับจีนอยู่ของจีนนะไม่ได้ครอบครอง
ใช่
ไม่ได้ขายครอบครองที่เชียงตุงเลยนะคะ ค่ะ
ก็ได้ขายอยู่นะคะแต่ว่าถ้าเป็นของจีนแท้ๆมันจะแพงมากแพงกว่าไทยอีกแต่ว่าเราจะกินแค่แบบของอะไรเดี๋ยวนี้เขาก็เริ่มกินของจีนมาแล้วเนาะอย่างมาม่าอะไรประมาณเนี้ยมาม่าก็จะกินแบบของจีนนะคะแพงมากคือถ้ามาจากจีนจริงๆมันจะแพงกว่าที่มาจากไทยนะคะเราก็เลยใช้แบบของก๊อปมั่งของก๊อปของจีนก๊อป <chuckles> ก็กินอะไรแบบนี้ มาตั้งแต่เด็ก แต่ตอนนี้ไม่กินแล้วนะคะของจีน กินแต่ของไทยแล้วของจีนก็กินบ้างกินแค่นิดเดียว <chuckles>
ค่ะ
สำหรับคลิปวันนี้ก็
อย่าลืมจบเพียงแค่นี้นะคะ
จบเพียงแค่นี้
อย่าลืมติดตามคลิปหน้าอีกนะคะ หอมคำเชงตุงค่ะ ขอบคุณค่ะ